เรื่องของการยกระดับการให้บริการของสนามบินสุวรรณภูมิกันบ้างนะครับคุณผู้ชมทางด้านบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือว่าทอท.เนี่ยเขาเตรียมที่จะใช้สนามบินชิโตเซะของญี่ปุ่นเป็นต้นแบบในการพัฒนาพื้นที่พาณิชย์แล้วก็เรื่องของการประหยัดพลังงานที่สนามบินสุวรรณภูมิครับ ทางด้านพลตำรวจเอกวิษณุประสาททองโอสถนะครับประธานกรรมการทอท.พร้อมด้วยคุณกีรติกิจมานวัฒน์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ทอท.ได้นำคณะสื่อมวลชนไปศึกษาดูงานครับแล้วก็ไปเยี่ยมชมสนามบินชิโตเสะที่ประเทศญี่ปุ่นเพื่อจะนำมาปรับใช้กับสนามบินสุวรรณภูมินะครับเพิ่มความสะดวกต่อผู้เดินทางแล้วก็ทำให้สนามบินทันสมัยขึ้นด้วย สนามบินชิโตเสะเนี่ยรัฐบาลเขาเป็นเจ้าของแต่ว่าเขาให้เอกชนเข้ามาบริหารจัดการสัมปทาน30 ปีครับการบริหารจัดการพื้นที่ของสนามบินนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะเขาได้นำอัตลักษณ์ของญี่ปุ่นเนี่ยมาโชว์ผู้โดยสารรวมถึงทำให้ผู้โดยสารรู้สึกมีส่วนร่วมกับพื้นที่เชิงพาณิชย์อย่างเช่นมี Kitty World นะ Hello Kitty เนี่ยเด็กๆนะก็เป็นขวัญใจอยู่แล้วก็สามารถเข้าไปเล่นได้ในขณะที่ผู้ใหญ่คือคิตตี้เนี่ยมีมาตั้งแต่ตอนที่ผู้ใหญ่ทุกวันนี้ยังเป็นเด็กนะเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่ก็อินด้วยเหมือนกันสามารถเข้าไปนั่งพักผ่อนได้นะครับนอกจากนี้ยังมีการเอาซอฟต์พาวเวอร์ของญี่ปุ่นมาจัดแสดงอย่างเช่นโดราเอมอนคิตตี้ชินจังใช่ไหมครับแล้วมีการนำโรงงานขนาดเล็กมาจัดแสดงวิธีทำช็อกโกแลตยี่ห้อ Royce ดังมากทุกคนก็รู้จักเนี่ยฮะ Royce Chocolate World เนี่ยนะครับซึ่งก็เป็นผู้ผลิตช็อกโกแลตที่ดังที่สุดในฮอกไกโดเอามาให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสัมผัสคือสนามบินไม่ใช่แค่สนามบินแล้วไม่ใช่แค่ มาเป็นที่ขึ้นเครื่องที่ลงจอดแต่กลายเป็นเหมือนที่เที่ยวที่หนึ่งไปในตัวเลยอ่ะมีกิจกรรมให้ทำด้วยนะฮะสนามบินชิโตเซะเนี่ยนอกจากเรื่องเหล่านี้แล้วยังเป็นต้นแบบด้านการประหยัดพลังงานด้วยเนื่องจากว่าที่ตั้งของเขาก็คือเมืองฮอกไกโดเป็นเมืองหิมะนะครับเขาก็เลยเอาหิมะเนี่ยมากักเก็บรวมกันใช้ทำความเย็นในอาคารผู้โดยสารในช่วงระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงกันยายนของทุกปีซึ่งเป็นช่วงที่อากาศอุ่นปรากฏว่าสามารถลดการใช้ไฟฟ้าได้ 20-30% ต่อปีเลยนะครับ คุณกิรติบอกว่าปัจจุบันทางทอท.ก็ทำโรงไฟฟ้าแสงอาทิตย์ที่สนามบินสุวรรณภูมิซึ่งสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้ 20% ต่อปีหลังจากนี้เนี่ยเราจะทำโซนบางกอกฟู้ดสตรีทนะซอฟต์พาวเวอร์ของเราก็เรื่องอาหารนี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วอาหารไทยจะนำอาหารชื่อดังของกรุงเทพเนี่ยร้านต่างๆร้านสตรีทฟู้ดชื่อดังมาเปิดที่สนามบินสุวรรณภูมิรวมถึงจะมีร้านค้าร้านอาหารพื้นที่สำหรับเด็กมีร้านนวดแผนไทยแล้วก็มีโรงแรมทั้งแบบรายวันและโรงแรมรายชั่วโมงก็มีคือบางทีแบบมารอเปลี่ยนเครื่องอ่ะไม่ได้จะต้องอยู่ทั้งวันนะอยากจะพักนอนเป็นแค่ 2-3 ชั่วโมงอย่างเงี้ยนะครับก็จะได้มีโรงแรมตรงนี้มารองรับซึ่งคาดว่าจะเริ่มบนพื้นที่ส่วนต่อขยายอาคารผู้โดยสารหลักด้านทิศตะวันออกซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับการเช็คอินตรวจค้นแล้วก็ตรวจคนเข้าเมืองครับ
นำเอาร้านอาหารที่เป็น local นะครับอย่างเขามีราเมง street ที่เป็นร้านที่เป็น local ของฮอกไกโดโดยเฉพาะเอามาให้ sample ที่นี่ 20 ร้าน ซึ่งตรงนี้มันทำให้คนที่มาถึงปุ๊บเขาก็ไม่ต้องไปไล่หาร้านอาหารนะครับเขาหนึ่งคือเขามีร้านอาหารด้วยสองคือเขาเป็นการ showcase สิ่งที่ดีๆ ในพื้นที่ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำที่สุวรรณภูมิเนี่ยก็น่าจะทำลักษณะของบางกอก Food Street ว่าดึงเอาร้านดังๆนะครับมาเปิดที่สุวรรณภูมิอันนี้ก็เป็นแนวคิดที่เราได้จากตรงนี้เราก็คิดว่าน่าจะที่นำไปเอาพัฒนาต่อครับ